ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา
พบกับแอริลลี่อีกแล้วนะ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปรีวิวพัสดุมาส่งนะ ก็
คลิปที่สองก็
ติดตามกันด้วย
คลิปที่สองก็จะเป็นคลิป อะไรอะของใหม่เหรอ ของใหม่ใช่ค่ะคลิปที่สองเป็นคลิปของใหม่นะ คลิปที่สามเพิ่งหลบไปตะกี้
คลิปที่3ของใหม่ part 2
ใหม่สอง เออใช่ใช่
คลิปที่4 ก็แต่เราได้ลงคลิปรีวิวบ้านแบบบี้ไปนานแล้ว
สี่
คลิปที่4ใหม่ล่าสุดก็คือพัสดุจาก FC อ่ะวงเล็บน้องฟ้านะคะ
นะคราวนี้ก็จะมา
น้องรักวงเล็บน้องรัก มันมีฟ้าหลายฟ้า บางคนอาจจะไม่รู้นะ ฟ้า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 ที่
แม่ก็จะมารีวิวจากของมาเลเซียกันเลย
อยู่ ที่เชียงรายเลยนะ
ต่างประเทศ
เชียงรายดูเคนี่นะ เป็นพัสดุ เอ้ย เป็นของจาก อิงอิง
เพื่อนนะคะ
เพื่อนให้ที่โรงเรียนนะ คืออิงอิงไปมาเลเซียมาก็กลับมาวันนี้ ที่จริงอ่ะ เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าแกะไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะเนี่ย โมจิมันเอาออกมาแล้วมันก็แกะอ่ะ มันแกะป้ายเอาออกอ่ะ โมจินะ เพื่อนเราอีกคนนึง อันนี้ก็จะเป็นป้ายยี่ห้อ นะคะ เป็นป้ายยี่ห้อสังเกตไหมวันนี้ เอามา ไม่อยากดิไม่เอาแล้วเคมา
โอเคมา
ดูกันเลยเย้ ยู โอเคนะ แล้วก็จะมาดูกันเลยนะ นี่นะคะ
ชอบยกเก้าอี้เนาะ
นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลย ไหนก็ได้ ไม่ใช่เลื่อนขึ้นไง อันนี้ นะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะมา เราจะไปแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ เพราะว่า ตั้งกล้องเนี้ยมันอาจจะไม่เห็นนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ปกติ โอเคนะ ออก ประมาณนี้ ประมาณนี้ น่ารักมากๆเลยใช่ไหม อยากได้ add ไลน์ เอาจริงนะ
เราให้อยู่เลย
เอ้ย ให้สั่ง
สวัสดีค่ะ
แต่
วันนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวนะเป็น
เดี๋ยวจะไอ้นี่ดูอีกที บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้